ครับผมเดี๋ยวมา ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมีเวลาจะถ่ายให้ดูในบริเวณบ้านก็แล้วกัน พอดี มาหาตังค์ก่อน พอได้เดี๋ยวจะได้ค่ากับข้าวอะไรนะครับผมเพื่อจะได้เงินไปซื้อกล่องมาทำงานต่อนั่นเองนะ ชวนชมอยากให้งานเราเสียบแล้วให้ปุ๋ยนะอันนี้ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับผม ไม้ต้นนี้นะครับผมอยากจะให้สวยอีกรอบหนึ่งดอกออกหมดแล้วให้ตัดกิ่งนะตัดช่วงปลายนะตัดกิ่งช่วงปลายออกนะ ตัดกิ่งช่วงปลายออกแต่ก่อนตัดเราริบใบออกก่อน สัก3ใบนะต้องการ4กิ่งก็ริบ4กิ่งออกริบใบ ตัดใบครึ่งประมาณนี้นะตัดใบปุ๊บประมาณตัดดอกตัดดอกหลังจากตัดใบแล้วเราตัดยอดไปด้วย แล้วก็เขาก็จะแตกยอดมาตรงที่เราตัดใบนี่แหละนะ3ยอด จะเป็นพุ่มใหญ่นะครับผมเป็นพุ่มใหญ่ ดอกสีขาวนะครับผมแต่ราคาแพง เพราะว่าผมต้องหาเงินซื้อกล่องกล่องมันก็ชุดหนึ่งมันก็เขาจะขายอยู่ที่400นะแต่ว่า ก็แพงนะแต่ท่านช่วยซื้อผมก็ขอบคุณมากๆเลย ตัวนี้มันเป็นยักษ์นะครับผมเสียบตอยักษ์นะยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผมเป็นไม้ต้นใหญ่ ใหญ่แน่นอนนะครับผมเพราะที่เป็นยักษ์อยู่แล้วเราไปตัดแต่งฟอร์มเป็นพุ่มใหญ่แล้วก็เป็นไม้แบบพุ่มใหญ่ๆเลยนะโคตรสวยแน่นอน แต่ราคามันแพงมันต้นใหญ่500รวมส่งนะครับผม ก็มาเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณมากๆครับผมผมจะได้ส่งไม้ให้ที่ท่านช่วยรับเอาไว้ วันนี้ พอดีได้เงินค่าส่งพอดีนั่นแหละ <laughs> ก็เลยมาหาทุนต่อเผื่อได้นะเผื่อให้ก็ขอบคุณมากก็500ต้นนี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ